สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ครับเรามาอัปเดตข่าวของ realme 10 Pro Series กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ realme เนี่ยเขาก็ประกาศนะว่าจะเปิดตัว realme 10 Pro Series ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 ธันวานะครับ เวลา 4 โมงเย็นเนาะ ซึ่งแน่นอนครับในวันที่เปิดตัวเนี่ยเขาก็จะประกาศในเรื่องของราคานะครับในรุ่นต่างๆ ออกมาให้รับชม แล้วก็รวมถึงเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพามารู้จักนะครับในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆนะครับของ realme 10 Pro แล้วก็ realme 10 Pro Plus กันก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว realme 10 Pro กันก่อนนะครับ โดยเจ้าตัว 10 Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะเป็นตามสมัยนิยมเลยก็คือมาในสไตล์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ คือขอบเนี่ยมีการเล่นเป็นแบบเป็นสันเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับ ความโค้งมนน้อยลงนะ ก็แน่นอนตามสมัยนิยมในยุคปัจจุบันนะครับ แน่นอนว่าตัว realme 10 Pro เนี่ยมันมาพร้อมกับจอนะครับขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ซึ่ง panel จอที่ทาง realme ใช้นะครับเขาจะใช้จอแบบ LCD นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับ แล้วก็มีอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับ ตัวจอเนี่ยรองรับค่ามาตรฐานสีที่ DCI P3 ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยในเรื่องของจอนะครับ ถัดมาเรื่องของ CPU ล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในตัวนี้ก็ realme เนี่ยเขาใส่นะครับ Snapdragon 695 มาให้นะครับ แล้วก็ แรมเนี่ยให้มา8 GB นะครับ แล้วก็เป็นแรมชนิดแบบ LPDDR4X ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถามว่า Snapdragon 695 เนี่ยโอเคไหมนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานหรือยังนะครับ ผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า Snapdragon 695 เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ การใช้งานที่เป็นในระดับกลางนะครับ คือซื้อมาเพื่อเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เล่นอะไรทั่วๆไปเล่นเกมนิดหน่อยเนี่ยผมว่า Snapdragon 695 เนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือชิปตัวนี้นะครับผลิตบนสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่มันผลิตบน 6 นาโนเมตรเนี่ยแน่นอนในเรื่องของความประหยัดพลังงานมันก็ทำได้ดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องเองนะครับก็เรียกได้ว่าให้มา 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ยังคงไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไมเหมือนกัน <laughs> ก็เริ่มต้นกันที่ตัวเลนส์หลักกันก่อนนะครับ เลนส์หลักของเจ้าตัว realme 10 Pro เนี่ยเขาให้เซ็นเซอร์นะครับจากทาง Samsung นะก็คือเป็น Samsung ISOCELL นะครับ HM6 ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์ตัวที่2นะครับก็ให้มาเป็นเลนส์ Depth นะครับที่มีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเนาะ ตรงนี้ต้องบอกว่าแอบน่าเสียดายที่ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้นะครับ ซึ่งในความคิดเห็นของผมนะ ผมรู้สึกว่า realme เนี่ยน่าจะเอาเลนส์ Depth ออกไปนะครับ แล้วก็ใส่มาเป็นเลนส์ Ultra Wide จะมีประโยชน์กว่านะครับ อาจจะใส่ Ultra Wide มา 8 ล้านก็ได้นะ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าการที่ใส่เลนส์ Depth 2 ล้านอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของกล้องหน้านะครับก็ให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูนะ อยู่บริเวณตรงกลางของตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่นะครับ realme ใส่มาให้ถึง 5,000 มิลลิแอมป์อนะครับ พร้อมกับรองรับการชาร์จไวครับอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ 5G 2 ซิมด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นสายที่อยากได้โทรศัพท์ 5G ในราคาเริ่มต้นไม่แพงมากนักเนี่ยลองดูเจ้าตัว realme 10 Pro กันได้นะครับ แต่ใครที่บอกว่าเฮ้ย Realme 10 Pro มันยังไม่สะใจพอว่ะอยากได้จัดเต็มกว่านี้นะครับงั้นมาลองดูตัวนี้ครับ นี่คือ Realme 10 Pro Plus นะครับ Realme 10 Pro Plus เนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันเป็นครั้งแรกของซีรีส์ของ Realme เลยนะ ที่ใส่จอโค้งมาให้นะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอเนี่ยแบบ Full HD Plus นะครับ ตัวจอรองรับการประมวลผลนะครับ HDR10 Plus นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.7 นิ้วเท่ากันกับเจ้าตัว Realme 10 Pro ธรรมดาเลยนะครับตัวจอรองรับ High Refresh Rate สูงสุดที่ 120 Hz นะครับ มีค่าความสว่างสูงสุดที่ 800 นิตนั่นเองนะครับ และก็แน่นอนครับ ตัวจอก็ยังคงรองรับในเรื่องของมาตรฐานสี DCI-P3 อยู่แล้วนะครับ ใครที่อยากเอาไปแต่งรูปก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรื่องของ performance นะครับ ก็ Realme 10 Pro Plus เนี่ยเขาก็ให้มาเป็นชิป MediaTek Dimensity 920 นะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน Realme 9 Pro Plus ในปีที่แล้วเลยนะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าสเปคที่เปิดตัวในจีนนะครับหรือในบางประเทศเนี่ยเขาจะได้เป็น Dimensity 1080 นะครับแต่ว่าบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะก็ได้มาเป็น Dimensity 920 นะครับซึ่งมันก็เป็นชิปตัวเดิมนะครับถามว่าแรงไหมมันก็แรงแหละนะแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็คงไม่แรงเท่ากับ 1080 อยู่แล้วเพราะว่าตัว 1080 เนี่ยมันจะได้ตัวแกนประมวลผลหลักนะครับที่เป็น Cortex A78 เนี่ยที่มีสัญญาณนาฬิกาที่เร็วกว่าเดิมนิดหน่อยนะแต่คือจริงๆมันก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกแต่จริงๆแล้วก็อยากได้ตัวใหม่มากกว่านะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราไว้มาลองเล่นอีกทีสำหรับ Dimensity 920 ในปี 2022 ที่กำลังจะเข้า 2023 แบบนี้นะครับทีนี้เรื่องของกล้องล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเจ้าตัว Realme 10 Pro Plus เนาะ Realme 10 Pro Plus ครับเขาก็มาพร้อมกับกล้องหลักนะที่มีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็น HM6 นะครับเหมือนใน Realme 10 Pro ธรรมดาหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ยังคงเป็น 108 ล้าน f อยู่ที่ 1.7 นะครับแล้วก็มีกล้อง Ultra Wide ครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน f 2.2 นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro ครับความละเอียด 2 ล้าน f 2.4 นะครับกล้องหน้าก็ให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูเช่นเดียวกันนะเจาะรูบริเวณตรงกลางหน้าจอนะครับก็ตัวเครื่องเองก็สเปคอื่นๆที่เพิ่มเติมนะครับก็มีในเรื่องของการรองรับ 5G นะครับทั้ง 2 ซิมนะครับมีแบตเตอรี่มาให้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์อแล้วก็ตัวนี้จะได้ชาร์จเร็ว 67 วัตต์นะครับก็เร็วกว่าเดิมเท่านึงถ้าเทียบกับ Realme 10 Pro ธรรมดานะครับ ในเรื่องของราคานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีในวันที่ 8 ธันวาคมนะครับเวลา 4 โมงนะเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวได้ที่เพจของ Realme ประเทศไทยเลยนะครับส่วนถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วช่อง Thamtamjai จะได้รีวิวหรือเปล่านะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าได้รีวิวแน่นอนนะครับรอนิดนึงนะเดี๋ยวถ้าจับตัวเครื่องจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้แน่นอนนะครับสำหรับ Realme เพราะว่าในช่องเราเนี่ยผมทำคลิป Realme ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ตัวที่แล้วเองอย่าง Realme 9 Pro Plus ผมก็รีวิวไปก็โอ้โหเรื่องของกล้องอะไรต่างๆถือว่าสุดมากนะครับในปีที่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้ Realme ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับในเรื่องของกล้องนะก็เดี๋ยวเรามารอเล่นกันอีกทีนะครับหลังจากได้เครื่องนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ